เอาละครับผม Sir.Mikey แล้ววันนี้แล้วครับเรามาจัดกันเต็มๆ3วิชาเลยเนื่องจากว่ามันใช้เวลาค่อนข้างน้อยมากแล้วก็ค่อนข้างง่ายมากๆด้วยนะครับสำหรับ3วิชาที่ว่ากล่าวมานะครับผมนะเดี๋ยวเรามันจะมา test ให้ดูได้ว่าวิชานั้นมันเป็นยังไงเราใช้ยังไงยังไงด้วยนะครับผมนะโอเคเริ่มวิชาที่หนึ่งเลยนะครับในไคฟงนะฮะไคฟงสำหรับใครที่เพิ่งเปิดหรือเปิดไปแล้วครับสกัดจุดหมู่นะครับผมนะครับวิชานี้ค่อนข้างดีอย่างมากเลยครับเอาไว้อยู่ศัตรูเป็นหมู่คณะได้ดีทีเดียวนะฮะแล้วก็มี damage ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าทำยังไงนะครับผมก่อนอื่นเลยครับผมให้มาตรงโซนด้านล่างนะฮะแล้วก็ลองเดินเข้าไปตรงนี้ดูนะครับผมนะครับเดี๋ยวมันจะมี quest เด้งขึ้นมานะฮะป่ะเราจะเห็นขอทานเต็มไปหมดเลยฮะเหมือนเป็นชุมชนขอทานเปล่าวะ อาจจะเป็นชุมชนขอทานเนาะ พื้นที่เป็นหลุมเป็นบ่อวะ เด้งมาละ แท็ก เด้งมาละฮะ ว้าว เฮ้ยใครตีฉันช่วยด้วย ใครนะ อยู่ข้างในนี่ ทำอะไรอ่ะ มึงใครนี่ คุยกับฉันเหรอ ใช่ฉันจะจ่ายเธอนะถ้าเธอมาช่วยฉันหน่อย เดี๋ยวจะทำให้ทำอะไรยังไงบ้างอ่ะคนมันเยอะมากนะไม่เป็นอย่างนั้นหรอก ออกมานี่นะเว้ย เฮ้ยไอ้เปรตวางยาพิษเหรอ มันเหมือนมันวางยาพิษบนเนื้ออะไรนี่ครับสักอย่างนะครับผมโอเคไปช่วยเคลียร์ให้หน่อยหน้าบ้าน เมื่อคุยกับเขานะครับโดยข้อใจความสรุปว่าก็จะให้เราไปเคลียร์ปัญหาให้หน่อยนะครับผมนะครับช่วยทีนะครับผม โอเค เดี๋ยวเขาจะหยุดไว้ให้ฮะ แบบว่าเป็นนางนกต่อ เฮ้ย ว้าวออกมาได้แล้วนะครับฉันช่วยให้แล้ว อะ ทำไมชักขยับไม่ได้ล่ะ เฮ้ย สวัสดีจ้าอันนี้ไอ้ตะลุงนี่คือใคร ฮะ กลัวแล้วมันเล่นละครว่ะ ทำไมเขามันหายเร็วจังอะ เอ้ย นะฮะเมื่อตะลุงนี้เสร็จแล้วนะผมนะครับ อ้าวเราหยุดแม่งเลยนี่ เหมือนมึงมาแข่งสกัดจุดกันอะ เหมือนมึงมาแข่งสกัดจุดหมู่กัน เราได้แล้วอย่างงงๆเอ้า กูได้อะไรวะเนี่ยฮะ สกัดจุดหมู่ครับผมนะครับเป็นท่าหนึ่งที่โคตรเท่โคตรอันตรายนะฮะเดี๋ยวเราใส่ไปก่อนเลยนะครับผมนะครับสกัดหมู่อยู่ไหนนะเป็นท่า area ด้วยนะครับผมเป็นท่า area effect นะฮะ ไป เอาละครับผมง่ายมากๆเลยใช่ไหมฮะถ้ามาแล้วก็อย่าลืมทำนะครับแวะมาแล้วก็ทำเลยนะครับมันจะเป็นรูปพัดขึ้นมานะครับผมเป็น quest รูปพัดนะโอเคต่อไปนะครับเป็น quest วิชาระฆังทองคุ้มกายวิชาระฆังทองคุ้มกายเนี่ยเหมาะกับตัวที่คนที่เล่นสายแท้งหรือ หลบไม่ค่อยจะแม่นนะครับหลบไม่ค่อยจะพ้นเท่าไหร่นะครับเหมาะมากๆเลยทีเดียวนะครับแต่ว่านะฮะใช้ค่า Vitality นะครับ60 หน่วยนะครับหรือว่าค่า MP 60 ก็พยายามเก็บแมลงก่อนที่จะมาเอาของเนี่ยอันนี้ด้วยนะครับผมนะครับ เจ้าไอ้ระฆังทองคุ้มกายเนี่ยอยู่ตรงข้างบนตรงนี้เองฮะแถวๆนี้ครับผมนะครับจะมีเณรน้อยคนหนึ่งนะครับอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะ ขี่หมาไปนะครับไม่ขี่หมาดีกว่าเรา warp นี้ต้องบอกว่าผมได้เป็นเหยื่อของการตลาดนะฮะผมเลี้ยงไซบีเรียนไง ผมก็เลยโดนไซบีเรียนเป็นตัวหนึ่งนะครับ ถือว่าเป็นการรีวิวไซบีเรียนเลยละกันนะฮะ เฮ้ย สวัสดี ไปเลยเพื่อน หมาเมือกูไม่ขี่ละ มีหมานำไปนี่แหละ ไป แอนแม่งเร็วมากแอน เฮ้ยคนแตกตื่นโทษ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 ไม่ได้ตั้งใจ เจ้าหมาเนี่ยนะฮะเจ้าของแคชเนี่ยนะครับผมเราสามารถตั้งเป็น waypoint ได้เนี่ยมันจะมีความสามารถพิเศษคือ wayfinder ให้มันวิ่งไปนะครับความขี้เกียจมาเยือนนะฮะ โดยให้มันนำทางไปเลยมันจะหาเส้นทางไปเองแต่ถ้า มันโอ้คนกระเจิง <laughs> คนกระเจิงแต่ถ้ามันหาเส้นทางไม่ได้เนี่ยมันก็จะบอกว่า ระบบบอทมันโง่แล้วมันหาเส้นทางไม่ได้ให้ไปต่อเองนะครับส่วนมากการหาเส้นทางไม่ได้เนี่ยจะเป็นพวกทางขาดอะไรอย่างนี้ซะมากกว่านะครับผมนะครับเห็นปะ แม่งมาอย่างไวมึงแหวกชาวบ้านกระจายเลยกูติดโทษปะเนี่ย กูโดนโทษประหารแล้วมั้ง เรียบร้อยครับผมนะครับ ใจเย็นอะ ไปพวกแปลกๆนะเอาละครับผมเรากลับมาอีกรอบนะฮะหลังจากเผชิญบั๊กหมาไปเมื่อกี้นี้ครับผมให้เรามาแถวๆนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหนเหมือนกันนะฮะแต่ว่าจะมีเณรน้อยเจ้าปัญญาอยู่คนหนึ่งนะครับผม นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาอยู่ไหนกันนะ เณรน้อยเจ้าปัญญานะครับส่วนเราตัวปัญหานะครับ เขาจะฝึกซ้อมนะครับอยู่ช่วงเช้านั้นนะฮะ ถ้ามาเราไม่เจอเนี่ยแสดงว่าเรามา เย็นเกินหรือดึกเกินไปนะฮะให้มาช่วงเช้าๆหน่อยนะครับผมอันนี้ไปไหนนะ เนนี่ปะวะ ไม่แน่ใจว่าเนคนนี้หรือเปล่า ลองดูฮะถ้าทำไม่แน่ใจจริงเราลองใช้ skill ขโมยครับ นี่ฮะเนคนนี้แหละครับผมนะครับนี่ มันคือ อันนี้เลย Gloden Body อย่างง่ายเลย แค่นี้ครับได้แล้ว เสร็จแล้ว เสร็จแล้วจริง แค่นี้แหละเสร็จเลย <laughs> ง่ายไหม ง่ายจัดนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นอย่างไรครับผมนะเป็น skill support นะครับเป็น skill support Gloden Body นะครับเป็นทำให้เราเนี่ยอึดขึ้นนะครับและวิชาที่3นะฮะที่เราจะพาไปนะครับตอนนี้วิชานี้อยู่ในเมืองแรกนะครับผมนะครับเป็นวิชาห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินยุงนะครับหลายๆคนคงจะเคยมาแถวนี้แล้วเคยเห็นห่านทะเลาะกับหมี โอ้ my god แล้วหมีแพ้ห่านด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าแม่งเป็นยังไงฮะเราต้องเดินเส้นทางตรงนี้นะครับผมนะครับเดินตามน้ำไปครับ นะฮะสำหรับมาตรงนี้ครับจะเห็นห่านนะครับทะเลาะกับหมีอยู่ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอยู่ตรงไหนโอ้บ้าจริงเพื่อนอดีตมันเคยอยู่แถวนี้นะครับอดีตมันเคยอยู่แถวนี้เจ้าห่านกับเจ้าหมีนะครับผมนะครับ มันเคยอยู่แถวนี้ผมไม่รู้ว่าการปรับนาฬิกาชีวิตเนี่ยจะทำให้มันกลับมาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองดู น่าจะทะเลาะกันทุกๆเช้าก็ได้นะครับโอ้ my god ผมไม่สามารถมีตัวอย่างให้เพื่อนๆดูได้นะครับจะเป็นห่านกับหมีทะเลาะกันนะครับผมวาดรูปให้ดูแล้วกัน นะครับเป็นห่านนะครับกำลังกระทืบหมีอย่างรุนแรงนะครับหมีก้มลงตัวลงกราบนะครับผมนะครับซึ่งเราอาจจะมองแล้วมันคงไม่มีอะไรมั้งนะครับแต่ถ้าเรามายืนฝั่งตรงข้ามนะครับก็คือไอ้ตรงจุดที่มี signpost แปะอยู่นี่แหละนะครับมันจะอยู่แถวๆนี้แหละฮะแถวๆ signpost แถวๆตรงนี้นะครับผมนะครับเรามายืนดูนะครับมันจะให้เราทำการลอกเลียนแบบนะครับผมเมื่อเรามองห่านไปเรื่อยๆเนี่ยครับเราจะได้วิชาห่านตะโกนมาผมเรียกขอเรียกห่านตะโกนแล้วกันนะครับผม ซึ่งมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับซึ่งผมได้มาแล้วไงเพราะว่า แต่ทำไมถ้าถามว่าทำไมผมถึงเอามารวมในคลิปช้านั่นเหรอก็เพราะว่ามันใช้ค่า vitality 70 หน่วยยังไงล่ะตอนนั้นผมยังไม่ถึง70ไงมันก็เลยต้องมีช้านิดนึงนะครับผมวิชาห่านนะฮะจะอยู่ตรง support นะครับผมนะครับนี่เป็นงี้ แหกปาก ลั่นร้องตะโกนงอแงนะครับทำให้ทุกอย่างรอบๆตัวช้าลงนะครับผม ซึ่งสามารถใช้ได้แค่โหมดโซโล่เท่านั้นนะครับผมโหมด multi เนี่ยจะไม่มีผลนะครับความสามารถคือปล่อยห่านออกมานะครับตะโกนนะครับทำ damage 193% นะครับบวก 121 physical damage นะครับผม เป็นวงกว้างนะครับผมนะครับแล้วก็ทำให้ติดสถานะ Breach Hold 6 วินาที ซึ่งไอสถานะ Breach Hold เนี่ยนะครับผมทำให้รอบตัวรอบๆนะครับช้าลงนะครับเดี๋ยวเราไปลองดูว่ามันเป็นยังไงนะครับมันใช้ยังไงนะครับผมไม่สามารถใช้ได้ใน Co-op และ online mode นะครับผมอย่างที่บอกไปนะฮะคือสถานะ Breach Hold เนี่ยใช้ไม่ได้แต่ว่า damage ยังมีอยู่ประมาณนั้นนะครับผมจะได้เข้าใจตรงกันเนาะเอาละครับผมมา test skill นะฮะ skill แรกนะครับเราจะ test วิชาระฆังทองนะฮะซึ่งวิชาระฆังทองนะครับเราจะมาดูกันอีกทีนะครับผมนะครับวิชาระฆังทองนี้ครับเมื่อเรากดใช้แล้วเนี่ยในระยะเวลา 8 วินาทีนะฮะเราจะได้ buff แล้วครับเป็นโล่นะฮะค่าโล่ประมาณ 705.61% นะครับของค่ากายภาพนะฮะรวมถึงเราจะได้ค่าคีเพิ่มมาอีก 10 หน่วยด้วยครับผมนะฮะและในระหว่างที่มีโล่นี้อยู่นะครับผมเราจะโดน damage เบาลง 15% ด้วยกันนะครับค่าคีคืออะไรครับผมนะครับค่าคีเนี่ยจะอยู่ใต้เลือดของเรานะครับเป็นหลอดสีฟ้าเล็กๆนะครับผมนะค่าคีเนี่ยพูดกันง่ายๆเอาแบบเข้าใจกันง่ายๆเลยคือค่าโล่นั่นแหละนะครับผมนะครับเมื่อเราโดนตีเรื่อยๆไม่ว่าจะโดนตีด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะติดสถานะไฟไหม้พิษโดนโจมตีโดยตรงนะครับผมค่าเนี่ยจะลดลงตลอดเวลานะครับเมื่อเราโดนสิ่งนั้นนะครับผมเอาง่ายๆเมื่อเราโดน damage เนี่ยมันจะลดลงทันทีนะครับเมื่อมันลดลงเหลือศูนย์เมื่อไหร่นะครับผมนะครับมันจะค่อยๆเพิ่มกลับเข้าไปเต็มเหมือนเดิมนะครับและในระหว่างที่กำลังเพิ่มกลับเนี่ยเราจะเรียกว่าการเข้าสู่สถานะ Exalt สถานะ Exalt State เนี่ยจะทำให้ตัวละครเราเนี่ยโดนโจมตีแรงขึ้นเราจะโดนเต็มๆนะครับถ้าเราอยู่ในสถานะนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเข้าสู่สถานะ Exalt State เนี่ยให้วิ่งหนีได้ก็วิ่งหนีก่อนนะครับผมนะครับรอจนกว่าหลอดมันเต็มเราค่อยกลับไปสู้ใหม่นะครับเอาละฮะเราจะมาดูว่าระฆังทองเนี่ยช่วยเราได้มากขนาดไหนนะครับโดนยิงก่อนเลย นัดละ100นะฮะ ระฆังทอง ยิงดิยิงช้าจังอะ เป็น70นะฮะจาก100เป็น70นะฮะอย่างที่เห็นนะครับผมก็โดนเบาลงจริงๆนะฮะตอนนี้ระฆังหมดแล้วยิงมาดิยิงเอาใหม่เพื่อน เพื่อนกูให้มึงยิง90 101โอเคนะฮะระฆังทองคุ้มกายก็เป็น buff เป็นระยะเวลา8วินะทำให้เรามีโล่แล้วก็ฟื้นฟูค่าคีนะครับทำให้เราเนี่ยอึดขึ้นนั่นเองนะครับตัวแท้งเนี่ยไม่ควรพลาดหรือใครที่ตายง่ายๆเนี่ยโดนโจมตีหนักๆหน่วงๆเนี่ยก็มีไว้ก็ไม่เสียหายนะครับได้โล่ด้วยนะฮะแล้วครับผมถ้า Ghost Bind นะฮะหรือว่าสกัดจุดหมู่นะครับผมเราจะทำการหยุดศัตรูนะครับ6เป้าด้วยกันนะฮะโดยในระยะเวลา5วิเนี่ยศัตรูจะถูกหยุดนะและมี damage ด้วยนะครับผมและติดสถานะ Vital Spot ซึ่งไอ้ Vital Spot เนี่ยเป็นอะไรนะครับ Vital Spot เนี่ยคือมันจะผูก ki bar ไว้ฮะทำให้ ki bar เนี่ยไม่ถูก regen ขึ้นมานะครับผมและจะลดลงนะฮะรวมถึงโดนโจมตีแรงอีกด้วยนะครับผมโอ้ดีมากเลยนะฮะแต่ว่า Vital Spot เนี่ยจะไม่มีผลกับบอสหรือว่าผู้เล่นที่แข็งแกร่งนะครับผม โอเคเรามาดูกันนะครับผม ไปมาแล้ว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  ตึบตึบตึบโอ้ ไม่ถูกรีจริงด้วยฮะ ค่าคีไม่รีนะครับ โอ้ ก็แรงอยู่นะเอาไอ้หมูนี่ใช้ได้นะครับผมทุกคนเอาละครับผมท่าต่อไปท่าห่านนะครับไม่มีอะไรยากเย็นเลยครับให้ห่านตะโกนกู่ร้องนะฮะรวมถึงพอตะโกนกู่ร้องเสร็จปุ๊บเนี่ยห่านจะถูกปล่อยออกมาแล้วก็ไปเตะข้างหน้าอยู่นิดนึงนะครับผมแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะ slow 6วิด้วยกันมาเรามาดูกันว่าเป็นอย่างไรนะครับผมเอาไว้ ใช้ได้เฉพาะ solo mode นะอันนี้นะครับผมไปเราไปดูกัน ห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินยุงเบอร์3นะ ใจเย็นว้าว โอ้ทุกอย่าง slow โอ้ The Flash กูเป็น Quicksilver ทุกคน
Darkness.
ก็ดูดีอยู่นะ สกัดจุด เอาจริงดีนะสกัดจุดน่ะ
Heaven blaze with the fire of
เฮ้ยมันก็มี damage มันก็แรงอยู่นะสกัดจุดเนี่ยไม่ผมชอบอ่ะ เอาเป็นว่าสกัดจุดแม่งผ่านว่ะส่วนห่านช่างมันห่านเอาไว้เก็บวิชาเล่นเอาไว้เล่นขำๆได้อยู่เพราะว่า stamina แม่งแดกเยอะมาก ส่วนไอสิ่งที่เรียกว่าระฆังทองเนี่ยก็ใครแทงก็เก็บไว้ใช้ได้ก็ดีนะครับผมนะครับอันนี้คือความเห็นของผมนะ หนึ่งเลยสกัดจุดผมว่าใช้ได้แต่ว่ากับบอสกับอะไรเนี่ยมันอาจจะไม่มีผล มากนักนะครับผมมันอาจจะเอาไว้เคลียร์ลูกน้องซะมากกว่านะครับแล้วก็ระฆังทองเนี่ยตัวแท้งควรค่าแก่การมีอย่างยิ่งนะฮะได้โล่นะครับผมรวมถึงได้ค่าคีเพิ่มขึ้นด้วยนะครับถ้าเรา Exalt เนี่ยค่าคีมันก็จะเพิ่มไวนะครับเพราะว่ามันบวก10ในขณะที่มันรีมันก็บวก10ไปเลยไงนะครับผม ส่วนค่าห่านเนี่ย ใช้ตามสถานการณ์อ่ะมันเป็น damage หมู่มันทำให้มัน slow หมู่แต่ว่าด้วยความที่มันใช้ stamina หรือค่า vitality เนี่ย70หน่วยมันก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับโอเคสามวิชาตึงๆแซ่บๆนะครับเป็นไงกันบ้างฮะดูแล้วชอบวิชาไหนก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับผมนะครับหากอยากให้ทำอะไรนะครับบอกได้เลยนะครับเดี๋ยวผมมีแผนว่าจะทำคลิปเป็นปราณพวกนี้นะครับผมพวกปราณพวกนี้นี่ปราณที่ใส่พวกนี้นะฮะจะอธิบายความสามารถทุกอย่างเลยนะฮะแล้วก็บอกด้วยว่ามันคืออะไรแล้วก็หาได้ที่ไหนนะครับเราดูว่าเราจะทำอะไรได้บ้างนะครับผมนะครับค่อยๆทำกันเนาะไม่เยอะมากเลยโอเคบ๊ายบายจุ๊บๆ